Go
วู้
Go พี่มีไปด้วย
มาพี่หมีมา
ช่วยกันทำสามคน
วันนี้เราช่วยกันทำสามคนเลย
วันนี้เราจะทำไข่ทู่
ไข่คู่
วันนี้เราจะมาทำไข่กระทะ
เย้
เราจะทำอร่อยไหมบอกแม่ดิ
อร่อย
Okay, so you're gonna make fried egg today?
เย้
Okay, let's make it now.
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
พ่อ
อะไรฟลาเมกอะไรเมกคะทูเดนะ นี่จินต้องช่วยพ่อนะ ถ้าจินช่วยเนี่ยจะอร่อยแน่นอน จินทำเป็นไหม
ไม่เป็น
เฮ้ย จินจะมาเป็นลูกมือพ่อ
เย้
เย้
จินจินจะใส่จินจะเท
เดี๋ยว
จินจินจะเท จินจะเทแครอทกับข้าวโพดกับไส้กรอกกับหมู
เนี่ย แล้วพ่อทำอะไรอะลูก
พ่อก็ทำอันนี้
ให้พ่อทำไข่ พ่อจะเป็นคนทำไข่ จินเป็นคนเทพวกนี้โอเค
โอเค
นี่คือ
กระทะ
ฮะ รู้ด้วยเหรอ ภาษาอังกฤษว่าอะไรเนี่ย
แทน
เฮ้ยพี่รู้ได้ไงเนี่ยทำไมรู้วะโรงเรียนสอนเหรอ สะกดดิ
P U U
ไม่ใช่ทั้งคู่
P A N pan
P N แทน
แปลว่า
กระทะ
หิวแล้วไม่หิวแล้ว
โอเคเดี๋ยวเปิดก่อน
มีไข่กับข้าวโพดกับแครอทกับ
อ่ะเดี๋ยวบอกทวนซ้ำ ข้าวโพด แครอทไส้กรอก
หมูสับ
หมูสับ แล้วนี่อะไรลูก
ไข่ปู
ไข่ไก่
ไข่ไก่
อันนี้ไข่ไก่ที่มี DHA ด้วย รู้ไหม DHA มีเพื่ออะไร กินแล้วฉลาดเป็นพ่อ
แปว
ใครเคยกินปลาบ้างฮะกินแล้วฉลาดนี่เลยเหรอ แต่วันนี้เราไม่มีปลา เราก็จะมาทำไข่ กินไข่ที่มี DHA ก็จะทำให้เราฉลาดด้วยเหมือนกัน โอเค พร้อมยัง เอาไป
โอเคดู
เอ้ย อืม อ้าว จินคอยช่วยโรยนะลูก เฮ้ย
ก็ชิมอ่ะกินชิมหมูสับกับแครอทกับไส้กรอกค่ะข้าวโพดจริงๆทุกวันเลยกินชิมเลย
เฮ้ย ยาย
ไหนดูหน่อยทำไปถึงไหนแล้ว
เต็มปากเลย ชิมจนจะหมดแล้วลูก จินอย่าเพิ่งชิมได้ไหมรอก่อนได้ไหม
เอามาให้เอาผักมาให้
ไอคนนี้มาจากไหนเนี่ย
อันเนี้ย
เอาลำเข้าลำเข้า เดี๋ยวแป๊บนึงพ่อรอกระทะร้อนก่อน อ่า
โอ้ ต้องโรยแล้วนะ
ไข่ขาวมันใส
เดี๋ยวพ่อพ่อต้องโรยแล้ว
ปิ๊บเลยอ่ะ
อาจินโรยขอโรยลง
ขาวมัน
เอาอะไร
ไปดิโรยลงไปดิ
โยน
โรยดีๆโรยดีๆเอาไส้กรอกโรยไส้กรอกโรยไส้กรอกโรยเอาอ่าโรยลงไปลูกทั่วๆเลยทั่วๆเลยอืมเยอะๆเลยโอ้โหโอ้โหเร็วเร็วเร็วสุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วเร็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 วเอาเร็ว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 พอแล้ว
โอ้ ย ค่อยๆโรยมา ปิดค่ะ
โอ้โหยเก่งมากเลยคนเนี้ย เอาไว้ยอร่อยไหม นี่นะครับไข่กระทะนะฮะน่ากินไหมครับ
ว้าว
เดี๋ยว นี่ฮะเช็ดสิ โอเค ไข่กระทะ เย้ ไข่กระทะ ใส่ซอสไปด้วยเนี่ยคำแรกของของจินงำผลงานจินอร่อยเป็นไง โอ้โห อร่อยเหรอลูก อร่อยเหรอ
หมดแล้ว